พักนะครับที่พักที่โคราชให้จะสะดวกก็คือแฟชั่นไอแลนด์ นะครับ ก็คงจะทำให้ วันหนึ่งนะครับที่เราจะ รายงานเป็นกับในประกาศแล้วก็ยัง ต่อไปแล้วก็อาจจะในช่วงจริงๆคณะกรรมการบริหารนั้นมีโอกาสได้เจอผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ยินดีจะมาร่วมงานกับเราเราก็จะหนึ่ง นะครับก็ในช่วงที่วาระที่หนึ่งนี้ผมขออนุญาต
ขอให้ทุกท่านได้ ตรวจดูนะฮะ ขอบคุณครับ วาระ ปี 2567 ถึง 2571 นะครับประกาศชื่อแล้วนะครับ
การมีประมาณเกือบน่าจะเกือบ100 คนนะคะซึ่งแต่ว่าซึ่งมีคณะกรรมการในอนุกรรมการอยู่ประมาณ น่าจะ10 กว่าคนใช่ไหมคะคุณหมอ ชายหญิงตอนนี้ก็จะรวมกันตอนนั้นก็จะมีอดีตนักกีฬาทีมชาตินะคะมีดร.สุมลตรี
ที่3นะครับซึ่งท่านนายกท่านภายใต้ความขานที่ว่า มุ่งมั่นบริหารสร้างสรรค์พัฒนา
ในวันที่ 30 พฤษภาคมถึงนะคะเราได้เหรียญทองทั้งประเภทประชาชนและเยาวชน นะคะแล้วก็ที่เกินคาดก็คือเราได้นะคะ อันนี้ก็คือ
ก็สนใจในการที่จะร่วมแข่งขัน ซึ่ง มีนักกีฬาร่วมทั้งหมด 16 คนนะคะรุ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่
กีฬาของเรานะคะก็จะมีชายจะมีอยู่2คน นะคะมีฟูกัดกับวีรพัฒน์แล้วก็หญิงก็จะมีศศิพิมลบุญพวนนะคะที่จะเข้าไปร่วมในการแข่งขันแล้วเป็นช่วงแค่ตอนซ้อมนะคะเขาผู้ตัดสินก็คือทำให้ศศิพิมลบุญพวนนะคะเหรียญเงินนะคะจริงๆนะ อันหนึ่งของเขามือสองของเขา บังเอิญเพราะอีกคนหนึ่งต้องยกให้เขาเลยเขาเล่นได้ยากแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะคะของรัสเซียคนนี้ก็ เพิ่งเขาบอกว่าเป็น junior เพิ่งขึ้น senior จีนเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือ นี่ผลการแข่งขันนะเราได้มา1เหรียญเงินกับ1เหรียญ
นะคะฉะนั้นช่วงนี้เราจะแข่งบ่อยก็ค่ะถ้าเกิดว่าไปก็เป็นนักกีฬาในระดับโอลิมปิกนะคะในระยะนั้นนักกีฬาโอลิมปิกค่อนข้างเยอะ มีความกระหายที่อยากจะเล่นนะคะแล้วเราก็มีการปรับท่าชุดเพิ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัสเซียเบลารุสประเทศพวกนั้นอยู่แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่ไปมาแล้วแต่กลับมาคือเล่นสามารถที่จะนี่คือตัวของเรานะคะเป็นนักแสดงการแสดงที่มันอินไปกับบท นะคะตรงนี้นะคะก็ถือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะ
มีความภาคภูมิใจนะครับที่พวกเราไม่ให้นักกีฬาหลักๆนะครับที่ออกทุนไปให้เอาไปให้แต่บางส่วนที่ยังที่เป็นเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาเนี่ย